สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่ออะไรคะ
จะเป็น
อ่ะอีกคนนึงละคะ หนูชื่ออะไรคะ
ไม่ใช่น้องโจร
น้องโจเหรอลูกเอานั่งดีๆ หนูนั่งดีๆลูก
นั่งดีดี
วันนี้พี่บีพาหลานน้อยนะคะ ไป ออกทริปแรก เออต้องเรียกว่า เลยดีกว่า เพราะว่า หลานๆไม่เคยออกเอ่อต่างประเทศเลยนะคะ วันนี้พี่บีได้มีโอกาสนะคะ พาหลานน้อยทั้งสองคนนะคะ ไปเที่ยว ไปไหนนะลูก อ๋อไม่ใช่ ไหนไหนขอขอเห็นนะ
เชียงใหม่กับเชียงราย
อ๋อ เคยไปเชียงใหม่กับเชียงรายแล้ว ใช่ไหมนั่งเครื่องไปใช่ป่ะคะแล้วหนูเคยไปไหมคะ
ไม่น้องเชอเพิ่งจะไป ครั้งแรก
อ่าเพิ่งขึ้นเครื่องบินครั้งแรกโอเค
ไปก็แล้วหนึ่งรอบ
อ่าแล้วเป็นไงลูกไหนไหนไหนบอกยาย่าหน่อยลูก
ก็
ว่าที่หนูไปแล้ว
กินหมาฝรั่งด้วย
อะไรนะ ได้กินหมากฝรั่งด้วยเหรอแล้วเป็นไง อร่อยมาก
ด้วย
แล้วแล้วรอบนี้หนูจะไปไหนบ้างไหนเชอว่าไงนะ
ไปฮ่องกงไปนิสนีย์แลนด์
อ่าแล้วไปไหนอีก
ฮ่องกง
ไปดิสนีย์แลนด์เหรอ
ใช่
ไหนไหนว่าไงนะไหนเล่าให้ยาย่าฟังดิว่าหนูอยากจะไปตรงไหนมั่ง
ดิสนีย์แลนด์
อ่าฮะ อ่าฮะแล้วไงต่อ
ฮ่องกง
แล้วก็ฮ่องกงอ่าแล้วเชอล่ะเชอจะไปไหนลูก
อยากไปที่มันมีหิมะตกอยากเล่นหิมะแต่ได้
อยากไปเอาเอาเป็นว่าเอาอย่างนี้ดีไหม
แต่ได้กลับมา
ถ้า ถ้ารอบนี้ถ้ารอบนี้นะเป็นเป็นไปกับยาย่าแล้วเป็นนะเป็นเด็กดีเป็นไม่ดื้อนะเดี๋ยวยาย่าพาเป็นไปหิมะต่อแต่ทีนี้ถ้าไปกันสองคนได้ป่ะ ไม่มีน้องเชอไปไม่มีป๊าป๊าไปได้ป่ะ
ไม่
เอ้าทำไมอ่ะไม่ไปกับยาย่าสองคนเหรอ
จะไปด้วย
ให้ใครนะ น้องเชอไปด้วยยาย่าดูแลไม่ไหวอะดีสองคนน่ะ ถ้าคนเดียวยังพอไหวอ่ะถ้าไป
อยู่นี่เราก็ไปต่อ
อะไรนะ
จะอยู่นี่ก็ไปด้วย
อ๋อต้องไปด้วยเหรอแล้วเจย่าจะดูไหวไหมอะสองคน
ไป
อะไรนะ นั่งดีๆลูกนั่งดีๆเดี๋ยวตกค่ะ นั่งดีๆเดี๋ยวเราไปเจอกันนะคะคุณขาที่สนามบินนะคะเอา bye bye ลูกค้าก่อนลูก bye bye เอฟ ซี แม่บีก่อน อ่ะ เอฟ ซี ยาย่าก่อน bye bye
นะคะทริปนี้ก็ถือว่าเป็นทริป survey นะคะว่าพี่บีไปที่ไหนบ้างนะคะมีอะไรกินบ้างกับการเปิดประเทศของฮ่องกงแล้วนะคะมีแหล่งช้อปปิ้งอะไรมีสถานที่เที่ยวแบบไหน นะคะเผื่อคุณลูกค้าท่านไหนสนใจที่จะนะคะไปเที่ยวด้วยกันนะคุณลูกค้าค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวเรานะคะก็ไปเจอกันที่นะคะฮ่องกงเลยแล้วกันนะคะเพราะตอนนี้พี่บีรอขึ้นเครื่องอยู่นะคะคุณ
ชุดนี้นะคะคุณลูกค้าเนี่ย
หลานน้อยนะคะ คุณลูกค้าขา ก็เดินทางมาด้วยความเรียบร้อยไม่มีอุปสรรคอะไร ตอนนี้เข้าฮ่องกงต้องบอกว่าเข้าง่ายมากแล้วนะคะ ตอนนี้เข้าง่ายเข้าสะดวกแล้วค่ะนะคะ นี่ ดิสนีย์แลนด์นะคะคุณ อากาศอยู่ประมาณ ยี่สิบ ประมาณเลยนะคะ ยี่สิบ ได้ค่ะ พี่บีไม่ได้เข้ามาที่ Disney Land Hong Kong ว่าต้องมี ห้า ปี up นะคะ คุณลูกค้า ต้องมี ห้า ปีได้เลยอะที่ไม่ได้เข้ามานะคะ นี่ วันนี้พี่บีย้อนวัยเด็กค่ะ ช่วยตอนนี้กำลังนะคะ ย้อนวัยเด็กอยู่ อันนี้หลานน้อย ไอ้เจ้าตัวเล็กนี่นะคะ นี่เจ้าตัวเล็ก เป็นทริปแรกนะคะ ของเขาที่ได้ออกเมืองนอกกันนะคะ คุณลูกค้า นี่เลยพี่บีพา เอฟ ซี นะคะ มาย้อนวัยเด็กกันค่ะคุณ มาย้อนวัยเด็กกันนะคะ กับการเที่ยวสวนสนุก วันนี้พี่บีพามาไกลถึงนะคะ ฮ่องกงเลย จะเป็นนะคะ มุมบอกเลยว่ามุมถ่ายรูปเยอะมาก เสียดายมาก เสียดาย เสียดายใครดีอะ เสียดายน้องเนท หรือเสียดายน้องอันดีที่ไม่ได้มาไม่มีคนถ่ายรูปให้เลยอ่ะ นี่เห็นไหม แต่ละมุมนะคะ ก็จะมีวิวนะคะ ถ่ายรูปสวยๆ ให้เรานะ คุณลูกค้า เนี่ย ถ้าได้มือกล้องดีๆนะคะ มือถ่ายรูปเก่งๆนะ เราจะได้วิวนะคะคุณ สวยๆทั้งนั้นเลย แต่เผอิญว่านะคะ พี่บีมีนะเด็กน้อยมาด้วย ก็เลยทำให้นะคะไม่สะดวกนะคะ ในการเอ่อถ่ายรูปก็เลยได้แต่ทำคลิปวิดีโอให้คุณลูกค้าเห็นนะคะ ทำคลิปวิดีโอให้คุณลูกค้าได้ดู ว่าอ๋อมันมีอะไรกันบ้าง มันเป็นแบบไหนกันบ้างในสวนสนุกนะคะ ส่วนมากแล้วจะนะ มาเป็นคู่ๆนะคะ มาเป็นคู่ๆจูงมือกันไป เอาฟุกไม่ได้เข้าเหรอ แล้วนั่นทำไมอ่ะเขาเข้ากันเหรอ แม่มาเร็ว ค่ะ นี่ เอาไหนๆก็ไหนๆค่ะคุณ พี่ไปพาคุณไปนั่งนะคะ นี่เลย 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 พาคุณไปนั่งม้าหมุนค่ะ เราไปย้อนวัยเด็กกันค่ะ นี่นะคะ นี่พี่บีจะพาคุณลูกค้าไปย้อนวัยเด็กนะคะ นี่ เป็นไงตื่นเต้นไหมน้อง
น้องเป็นนั่งคนเดียวได้เนาะ
เป็น
นั่งคู่กับป๊าป๊ากับนะเธอ
เป็นตื่นเต้นไหม
ก็จากกันนั่งกับแชมป์จากกันนั่งกับเธอ
ฉันนั่งคนเดียวได้แล้วมั้งลูก ฉันนั่งคนเดียวได้ป๊าป๊านั่งกับเธอเดี๋ยวแม่นั่งคนเดียวแม่ถ่ายรูปให้โอเคไหม
ตอนนี้กำลังแบ่งกันค่ะ แบ่งกันนั่งค่ะ
รอบหน้าก็ได้เล่นแล้ว
เขาให้เราเรายืนกับเด็กก็ได้ใช่ไหมหรือต้องขึ้นไปนั่ง
ไม่มียืนแม่
ต้องขึ้นไปนั่งอย่างเดียว
นั่ง
โอ้ แล้วฉันจะปีนไหวไหมเนี่ย
ไม่ อันนี้เขายกสูงขึ้นแล้วแม่
อ๋อ โอเค อ้าว มา ตอนนี้เรากำลังจะมาย้อนวัยเด็กกัน นี่ค่ะ เรากำลังเข้าคิวนะคะ เรากำลังเตรียมเข้าคิวค่ะ น่าจะต้องรอบต่อไป น่าจะต้องรอบต่อไปนะคะ นี่เลย
น่ารัก
คุณขาเดี๋ยวเรานะคะมานั่งนะคะ รถ เอ่อ ไม่ใช่สิม้าหมุนกันนะคะ คุณลูกค้า เวียนหัวไม่เวียนหัวเดี๋ยวก็รู้อะค่ะนะคะ นี่เรากำลังรอคิวนะคะ ที่จะนะคะ ขึ้นไปนั่งม้าหมุนกันนะ นะคะ คุณลูกค้าพี่ปีกำลังนั่งม้าหมุนนะคะ กี่ปีล่ะ ห้าสิบปี หกสิบ ห้าสิบปี ห้าสิบกว่าปีนะคะ ที่ไม่ได้ทำแบบนี้นะคะ มาย้อนวัยเด็กกันนะคะ นี่เลย โอเค มาเราจะมาเริ่มสตาร์ทกันนะคะ คุณเดี๋ยวพี่ปีนะ เอ่อ ปัดไปข้างหน้าดีกว่ามะ
咁多位王子同公主，灰姑娘旋轉木馬好快就會開始轉動，為咗你嘅安全着想，請大家企好，捉緊木馬或扶手，同埋看管好你嘅小朋友。
Princes and princesses, the Cinderella Carousel is about to begin moving. For your safety, hold on tightly and please watch your children.
王子公主们，灰姑娘旋转木马就要开始转动了。为了您的安全起见，
ไปค่ะ ไปค่ะคุณขาไปค่ะ
请各位坐好并抓紧扶手，请照管好您的小孩儿。
เรามานั่งนะคะ มาหมุนกัน ห้าสิบปีต้องมีอ่ะคุณขา กับการนั่งมาหมุนแบบนี้นะคะ ต้องมีเกือบห้าสิบปีนี่ข้างหลังค่ะคุณนี่ นะคะ จะอยู่ข้างหลังกันนะนี่ นี่เลยค่ะ นั่นจ๋า ว่าไงนะเป็นไปว่าอะไรลูก ไหนโบกมือให้ลุงฟุกหน่อยลูกเป็นเป็นโบกมือให้ลุงฟุกหน่อย ถ่ายรูปไปหน่อย ถ่ายรูปไปฮะ
如果揾一張睇的話，請盡快前往
งกว่ะ
入座。
งกมากเลยอะบอกบอกให้ถ่ายรูปไปหน่อยบอกห้าร้อย <laughs> ไปค่ะ เราเริ่มสตาร์ทกันไปนะคะคุณคะนี่เลยนี่เลย อายุหกสิบนะคะ กับการนั่งม้าหมุนในวันนี้คุณ อายุหกสิบกับการนั่งม้าหมุนในวันนี้นะเลิศไม่เลิศดูกันไปนะคะ Bye นะคะ จบแล้วค่ะเขา goodbye กับเรานะคะ หลากหลายภาษามากเลยค่ะคุณลูกค้า นะคะ หลากหลายภาษามากเลยที่เขา say hi กับเรานะคะ ก็เป็นอันว่าจบนะคะคุณการนะคะล่องนะคะ เรือชมนะคะ small นะคะ เอ่อเมือง อะไรนะ Little Small อะไรประมาณนี้นะคะคุณลูกค้าจบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูต่อว่าพี่บีจะพาคุณลูกค้าไปไหน ตัวอะไรลูก ตัวอะไรน้องแฟนอลาดินเหรอไม่ใช่เนี่ยอันเนี้ยสีม่วงอ่ะ
ไม่มันเต็มมาได้แป๊บเดียวแป๊บเดียวก็ตัด
นี่พอเข้ามาตรงนี้นะคะ adventure ค่ะ นี่กี่ขบวนว่ากันไป นี่ค่ะ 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 หลาย feel ค่ะ หลายอารมณ์นะ ในนี้จะมีอยู่หลายคันอยู่นะคุณ ฉวัดเฉวียนกันไปนะคะ นี่ adventure สนใจไหม นี่มาแล้วนี่มาแล้วมาแล้วนี่ นี่ นี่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 เสียงกรี๊ด เสียงกรี๊ดมาก่อนเลย ได้ยินเสียงไหมคะ ได้ยินเสียงไหมคุณคนกรี๊ดกราดกัน นะคะ ได้ยินเสียงบ้างไหม นี่ นะคะ เสียงกรี๊ดกราดสนุกสนานกันไปค่ะ หลากหลายเวอร์ชั่น อันนี้บ่อน้ำพุค่ะ นะคะ ก็จะมีน้ำพุ ตรงนี้น่าจะเป็นบ่อเหมือนบ่อน้ำพุร้อนน่ะคุณ เขาทำเป็นเป็นเอ่อไอเดียแบบนี้นะคะ ตอนนี้พี่บีกำลังพา เอฟ ซี พี่บีนะคะ เที่ยว นะคะดิสนีย์แลนด์อยู่นะคะ ตอนนี้ประมาณน่าจะประมาณสักหกโมง อ่าส่วนทุกที่ของจุ๋มมิลันตีคือการทำงานนะคะ ยืนอยู่ที่ไหนนะคะ ก็ทำงานได้ไม่ว่าจะส่วนไหนของประเทศนะคะ หรืออยู่ส่วนไหนของโลกค่ะ คุณเธอก็ทำงานนะคะ นี่ ใครสนใจนะคะ ติดต่อจองทัวร์มาได้นะคะ จุ๋มมิลันตีค่ะ
อาชีพหลักคือขายทัวร์
นะคะ ติดต่อมาได้เลยค่ะ พี่บีก็ว่าจะทำคลิปอยู่แต่สำหรับ เอฟ ซี พี่บีนะ แล้วก็ให้จุ๋มจัดคลิปให้ ให้จุ๋มจัดทัวร์ให้นะคะ
แต่ค่าตัวจุ๋มแพงนะ
โอ๊ย เขาไม่ได้สนใจเธอหรอกจ้า
ต้องเลี้ยงมาม่า
เอาเลี้ยงมาม่า เออมาม่าก็ได้กระป๋องหนึ่งสิบสองบาท นี่จะบอกให้มาม่าเมื่อวานนี้ ไปไหนวะ ร้อย มาม่ากระป๋องหนึ่งไม่ถึงยี่สิบบาทบ้านเราอะ มาม่าต้มยำอะกระป๋องเท่าไหร่คุณ พี่บีเจอไป ร้อยร้อยกว่าบาทอะ ก็เลยจ้าเอาวางไว้ตรงนั้นก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวออกไปจะกินให้ฉ่ำปอดเลยนะคะ มาม่านะคะ ถ้วยค่ะ นี่ค่ะ ได้แล้วค่ะนะคะ ของเล่น จังหวะพอดีเลย มาได้ในราคาลดนะคะ เอ่อ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ของเล่นเด็กไปเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณขา ได้ของเล่นไปเรียบร้อยแล้ว อ่า ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปนะคะ ที่ไหนต่อกันดี รอโพยค่ะ รอโพยนะคะ ว่าเราจะไปที่ไหน
แจ็คไปเดินข้างในกัน
อากาศดีมากอ่ะ พี่บีชอบอากาศมากอ่ะคุณ นั่น ดูหมอกเห็นไหมคะ นั่น อากาศดีจริงๆอ่ะ ที่โล่งที่โปร่ง อากาศสบายนะคะ ในนี้จะมีรีสอร์ทด้วยนะคะ มีที่ให้พักด้วย แต่ ราคาคืนละ หมื่นสองพัน ค่ะ ค่าห้องเช่านะคะ ค่าห้องพักที่โรงแรมก็เลยนะคะ นอนข้างนอกค่ะ ทุกคนก็สดชื่นกันไปนะ จอย อิจฉาไหม แกอิจฉาไหม
ไม่ได้
อิจฉาไหมจอย รอบไหนกลับมาจอย เราเราจัดทริปไปเที่ยวเมืองนอกกันแบบเนี้ยนะ สักรอบหนึ่ง ดีป่ะจอย ถามผ่าน ถามผ่านไลฟ์สดนี่เลย รอบไหนกลับมาแล้วก็ดูจังหวะเวลา แล้วเราไปเที่ยวกันทั้งบ้านแบบนี้ เพราะว่าเราไม่ได้ไปแบบนี้กันทั้งบ้านนานมากแล้วเนาะ ถ้ามีโอกาสกลับมานะจอย นัดวันเวลาแล้วเราไปเที่ยวกันทั้งบ้านแบบนี้เลยเด้อ แกจะได้เห็น feel อารมณ์ของหลานแกสองคนเนี่ย นี่ไอหมูอ้วน โอเคไหม โอเคเปล่า
ชอบไหม
เอาไม่เพชรแม่เดี๋ยว
ไม่ชอบ ชอบไม่เป็น อ้าวนี่
ชอบครับ จะไปนั่งรอตรงพาเลทไหม
ไป
ไปนั่งรอพาเลทละ
ไปนั่งรอตรงพาเลทเลยก็ได้ โอเค อ่า นี่นะคะ ตัวเขียวๆนี่นะคะ คุณนะคะ นี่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 เรามาดูผู้กล้ากันเด้อ ผู้กล้ากำลังจะเตรียมขึ้นแล้วนะคะ นี่ขึ้นแล้วค่ะ ขึ้นแล้ว นี่ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วนี่ นี่เลย อ่ะอีกรอบหนึ่ง ชิวๆค่ะ ชิวๆค่ะคุณ อ๋อมีเด็กเล่นด้วยนะ โก้ โอ้ยชิวมากเลย ชิวมาก โอ้โห นี่เด็กก็ทำ music กันเลยนะคุณขา ก็ทำ music กันได้เลยนะ ปึ้ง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 อ่ายังยังยัง ยังค่ะ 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 อ่า มาค่ะ เราเปลี่ยนนะคะ ใครไปเล่น อ๋อ ไป นี่นี่นี่ นี่ก็เป็นเครื่องเล่นอีกตัวหนึ่ง นะคะ เป็นเครื่องเล่นอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวมาให้กำลังใจนะคะ สู้ๆ อ่าอ่า หลานขึ้นไปเล่นค่ะ ไม่รู้ ยังไม่เห็น ไม่เห็น ไม่รู้เขาเขาเขาถึงคิวหรือยังนะคะ
ขบวนนะคะ ขบวนมิกกี้ค่ะ นะคะ อ่าแสดงว่านี้ขบวนไม่ใหญ่ ใช่ค่ะ ขบวนแค่นี้ อ๋อ อันนี้เป็นขบวนเล็ก อันนี้เป็นขบวน